เช้าวันหนึ่งในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส ลมเย็นๆแสงแดดอุ่นๆ ค่อยๆกำลังกระซัดเข้ามา เหล่าสัตว์ต่างๆได้กำลังออกหากินและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่อีกในบางมุมมันอาจจะกำลังหนีจากการถูกฆ่าเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตที่จะมีผู้ล่าและผู้ที่ถูกล่า และถ้าเลือกได้คุณอยากจะเป็นแบบไหน แน่นอนว่าคุณคงไม่อยากได้เป็นผู้ที่ถูกล่า คุณรู้หรือไม่ว่าการวิจัยของมนุษย์สามารถวิ่งเร็วได้แค่ไหน ผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่ามนุษย์สามารถวิ่งได้ 40 ไมล์ต่อชั่วโมงแต่ค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 13 ไมล์ต่อชั่วโมงอย่างไรก็ตามความเร็วขนาดนี้ยังไม่เพียงพอที่จะชนะอันดับ 10 ของเราได้ในโลกของสัตว์ที่โหดร้ายความเร็วจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องใช้ในการดำรงชีวิต พบกับ 10 อันดับสัตว์ที่เร็วที่สุดในโลก อันดับที่ 10 สิงโต มันสามารถทำความเร็วสูงสุด 50 ไมล์ต่อชั่วโมง พวกมันชอบอยู่เป็นฝูงตามทุ่งโล่ง ขนาดของฝูงขึ้นอยู่กับปริมาณของเหยื่อ ถ้ามีเหยื่อมากและเหยื่อมีขนาดใหญ่ สิงโตก็จะอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่เวลาส่วนใหญ่ของสิงโตหมดไปกับการนอนพักผ่อน จะล่าเหยื่อก็ต่อเมื่อหิวหน้าที่ล่าเหยื่อจะเป็นของตัวเมียเป็นส่วนใหญ่ตัวผู้ล่าเหยื่อไม่เก่งแต่จะเป็นผู้คอยกันตัวเมียออกจากซากเหยื่อ เพื่อให้ลูกสิงโตได้มีโอกาสกินด้วยนอกจากนี้ยังมีหน้าที่ป้องกันฝูงและรักษาอาณาเขตของฝูงจากตัวผู้ตัวอื่น สิงโตออกหากินกลางคืนตั้งแต่เริ่มมืดจนถึงเที่ยงคืนเมื่อกินเหยื่อเสร็จแล้วต้องกินน้ำและนอนพัก การล่าเหยื่อของสิงโตมีทั้งแบบออกล่าตัวเดียวและเป็นกลุ่มวิธีการล่าเหยื่อของสิงโตคือจะพยายามเข้าไปใกล้เหยื่อให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะตะครุบเหยื่อหรือออกวิ่งไล่เหยื่อ เพื่อให้เหยื่อมีเวลาหนีน้อยที่สุดเนื่องจากว่าสิงโตสามารถวิ่งได้เร็วในระยะสั้นๆเท่านั้น นอกจากนี้สิงโตยังมีความอดทนอย่างมากในการรอคอยเหยื่อ อันดับที่ 9 บู Wildebeest มันสามารถทำความเร็วสูงสุด 50 ไมล์ต่อชั่วโมง เป็นสัตว์ในกลุ่มเดียวกันกับวัวมีช่วงไหล่กว้าง เขาคล้ายวัวมีเขาทั้งเพศผู้และเพศมีลักษณะเขาของเพศผู้ จะหนากว่าเพศเมีย และมีปลอกหุ้มเขา ลำตัวมีสีเทา ช่วงขาสีน้ำตาล เพศผู้มีสีเข้มกว่าเพศเมียแต่ละตัวจะมีลายเส้นสีเข้มจากช่วงไหล่ไปจนถึงหลัง บริเวณแผงคอมีเครา โดยทั่วไปจะมีสีน้ำตาล มักอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงขนาดใหญ่ และอพยพย้ายถิ่นไปเรื่อยๆออกหากินทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนเป็นสัตว์ที่กินหญ้าได้ตลอดเวลา อันดับที่ 8 Quarter Horse มันสามารถทำความเร็วสูงสุด 55 ไมล์ต่อชั่วโมง เป็นหนึ่งในม้าที่คนส่วนใหญ่มีความต้องการเลี้ยงสูง เพราะนอกจากจะเป็นม้าเลือดเย็นที่มีรูปร่างสวยงามแล้ว ยังเป็นม้าที่มีความรวดเร็วอย่างยิ่งลักษณะเด่นของม้าพันธุ์นี้คือล่ำสันบึกบึนสูงประมาณ 150-155 เซนติเมตร มีคอที่สั้นหน้าอกกว้างกำสะโพกกลมบ่งบอกถึงแหล่งกำเนิดอันมหาศาลของพละกำลัง เมื่อฝึกดีแล้วจะสงบนิ่งมาก เหมาะสำหรับการขี่เล่นเพื่อสันทนาการเช่นการขี่ข้ามภูมิประเทศการขี่ม้าอ้อมถังเบียร์หรือในการขี่ม้าจับลูกวัวของคนอเมริกัน อันดับที่ 7 สปริงบ็อก มันสามารถทำความเร็วสูงสุด 55 ไมล์ต่อชั่วโมง เป็นสัตว์เท้ากีบคู่ชนิดหนึ่งหากินเป็นฝูงในทุ่งหญ้า และกินหญ้าเป็นอาหาร การที่ได้ชื่อว่าเป็นสปริงบ็อกมาจากพฤติกรรมที่สามารถกระโดดลอยตัวได้สูง และไกลมากยามตกใจหรือหลบหนีศัตรู จะกระโดดได้สูงกว่า 4 เมตร และกระโดดได้ไกลถึง 15 เมตร คำว่าสปริงบ็อกมาจากภาษาแอฟริกันและภาษาดัตช์คำว่าสปริงหมายถึงกระโดดและคำว่าบ็อกหมายถึงแพะ ตัวผู้มีเขาโค้งเป็นรูปตัววี ตัวเมียมีเขาเช่นกัน แต่มีขนาดเล็กและสั้นกว่าตัวผู้ มีขนาดความสูงจากหัวไหล่ถึงปลายเท้าประมาณ 78 ถึง 84 เซนติเมตร น้ำหนักตัวประมาณ 31 ถึง 36 กิโลกรัมอายุขัย โดยเฉลี่ย 10 ปี อันดับที่ 6 ละมั่งง่าม มันสามารถทำความเร็วสูงสุด 61 ไมล์ต่อชั่วโมง ละมั่งอเมริกัน เป็นสายพันธุ์สัตว์เท้ากีบที่มีถิ่นอาศัยอยู่ทางตะวันตกและตอนกลางของอเมริกาเหนือ สายพันธุ์แล้วพวกมันวิวัฒนาการมาจากสัตว์ที่มีความใกล้ชิดกับยีราฟ ลักษณะเด่นคือขนยาวทั่วลำตัวมีสีน้ำตาลอ่อนแต่จะมีขนสีขาวบริเวณร่องข้างหน้าอกท้องแถบขวางใต้ลำคอและเป็นวงตรงบั้นท้าย ตัวผู้ที่โตเต็มที่จะมีความยาว 1.3 ถึง 1.5 เมตร ความสูง 81 ถึง 104 เซนติเมตร และหนัก 40 ถึง 65 กิโลกรัม จุดสังเกตคือตอนปลายของเขาทั้งสองข้างจะแยกออกเป็นสองแฉก ส่วนตัวเมียมีความสูงเท่ากับตัวผู้ และไม่มีเขาส่วนลูกๆของมันจะมีแผงคอด้านหลังคล้ายกับลา อันดับที่ 5 ปลาเซลฟิช มันสามารถทำความเร็วสูงสุด 70 ไมล์ต่อชั่วโมง นี่คือปลาเซลฟิชหรือที่คนไทยเรียกว่ากระทงร่ม ซึ่งเป็นปลาที่ว่ายน้ำเร็วที่สุดในโลกในระยะทางสั้นๆ เป็นปลาในตระกูลบิลฟิชหรือที่คนไทยเรียกว่าปลากระทงเป็นที่รู้จักกันดีจากปากที่ยาวเหมือนหอกแหลม และใช้ปากของพวกมันเพื่อล่าและจับเหยื่อ พวกมันยังมีครีบหลังที่โดดเด่น โดยในปลาเซลฟิชจะมีครีบคล้ายใบเรือโดยทั่วไปแล้ว พวกมันมีความยาวรวม โดยเฉลี่ยประมาณ 2.1 เมตร ตั้งแต่ปลายปากจรดปลายหาง แต่สามารถเติบโตได้ยาวถึง 3 เมตร และสามารถหนักได้ถึง 99 กิโลกรัม อันดับที่ 4 ชีตา มันสามารถทำความเร็วสูงสุด 75 ไมล์ต่อชั่วโมง เป็นเสือรูปร่างเพรียวมีขนาดเล็กว่าเสือดาวเล็กน้อย ขายาวมีขนหยาบสีเหลืองอ่อน จนถึงเหลืองอมแดงตามลำตัวมีลาย เป็นจุดสีดำ ปลายหาง1 ใน 3มีวงแหวนสีดำปลายสุด เป็นสีขาวมีเส้นสีดำจากใต้หัวตามมามุมปากทั้งสองข้างสำหรับเหยื่อขนาดใหญ่อย่างม้าลายก็ล่าได้เช่นกัน นอกจากนี้ก็ล่ากระต่ายป่านกระวมทั้งแพะแกะด้วยชอบอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าแห้งแล้งมันใช้การถ่ายปัสสาวะเป็นเครื่องกำหนดอาณาเขตชอบล่าเหยื่อเป็นกลุ่มเล็กๆ อันดับที่ 3 ห่านปีกเดือย มันสามารถทำความเร็วสูงสุด 78 ไมล์ต่อชั่วโมง เป็นนกขนาดใหญ่ที่สุดในตระกูลห่านตัวผู้มีความยาว 75-115 เซนติเมตร และหนักโดยเฉลี่ย 4-6.8 กิโลกรัม และพวกมันสามารถบินได้โดยตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียอย่างเห็นได้ชัด ปีกของมันกว้างตั้งแต่ 150-200 เซนติเมตร พบในทุ่งหญ้าโล่งที่มีแอ่งน้ำตามแม่น้ำหนองน้ำและทะเลสาบขนาดใหญ่ อันดับที่ 2 นกอินทรีทอง มันสามารถทำความเร็วสูงสุด 200 ไมล์ต่อชั่วโมง หนึ่งในนกล่าเหยื่อที่เป็นที่รู้จักในซีกโลกเหนือ นกชนิดนี้เป็นสายพันธุ์อินทรีมีขนสีน้ำตาลเข้ม และมีขนสีน้ำตาลทองที่อ่อนกว่าบริเวณต้นคอ นกอินทรีที่ยังไม่โตเต็มตัว โดยปกติจะมีสีขาวที่หางและบ่อยครั้งมีขนสีขาวที่ปีก โดยปกติแล้วนกอินทรีทองใช้ความสามารถของมันและความเร็วในการรวมเท้าที่ทรงพลัง และกรงเล็บที่แหลมคมในการจับเหยื่อหลักๆ ของมันคือกระต่ายหรือกระรอก ในส่วนใหญ่พวกมันจะสร้างที่อยู่บนพื้นที่สูงหรือบริเวณหน้าผา อันดับที่ 1 เหยี่ยวเพเรกริน มันสามารถทำความเร็วสูงสุด 240 ไมล์ต่อชั่วโมง เป็นนกที่บินได้เร็วมากนับเป็นนกที่บินได้เร็วที่สุดในโลกตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้โดยเฉลี่ยมีขนาดลำตัวประมาณ 34-58 เซนติเมตร เมื่อกางปีกจะกว้างได้ถึง 74-120 เซนติเมตรล่านก และสัตว์ต่างๆกินเป็นอาหาร โดยเฉพาะนกพิราบ เป็นยังไงบ้างทุกคน ฟังกันจบแล้วคิดว่ามีสัตว์ตัวอื่นอีกไหม ที่เร็วกว่า 10 อันดับนี้คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลย และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับฟังกันจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และเพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ